เจ้าช่างสวยอ่ะ สวัสดีครับพบกับผม tonmeechannel นะครับ วันนี้ หลานๆผมพาแม่หลานๆนี่น้อง น้องผมนะครับพามาเที่ยว น้ำตกกัน ชินภัทร <laughs> กับน้องมิว โอ้โห ทางลงก็เนาะ โคตรชันเลย
ตั้งไหน
ฮะ
ตั้งไหน
กลางไหนเออน้ำไหม
น้องแม่ทีมพูดตั้งก่อนฮะ
เออ ต้องหูตังอ่ะน้ำ เด็กชายชินภัทร โอ้คนเยอะอยู่นะครับ
น่ะที่ประจำนางกินเหล้า
เหรอ เรามากี่เรา
มันจะเปิ้น
เปิด จะย่อ
ใช่
ไป หาที่ไว้ของไป
เป็นไปเลย
ไปน้องมิว ลุย
โอ้โหก้อนหิน
กัดแต่วะ
เงี้ยแมงมุม ยิ้มเงี้ยแมงมุม ยิ้มเงี้ยแมงมุม โคตรแข็งอ่ะ
คือแม่งโคตรแข็ง
โจงอ่ะ
นี่โอ๊ย แต่ก็ลบปะ
อย่ายิ้มมือหรอก
ก็ชื่อยิปปีอ่ะ
<laughs> น้ำลึกอยู่นะครับท่านผู้ชม มาเถอะชินภัทร จากน้ำใสครับอาชิน ฮะ น้ำใสเห็นตัวปลา <laughs> ไม่มีสักตัว เอาอยู่
โคตรไป
ฮะ
ไหน
จองหันแหงตั้งแต่
อาหาร
หัน มาเถอะชินภัทร
มิวย้อนลุก
เมื่อกี้จะเอา
มาเยอะ
ชินภัทรแต่กว่าไหลครับ โอ้ย ลื่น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 
เฮ้ยถือว่าใช้อยู่เปล่าวะ
เบอร์เนอชินภัทร
เกือบตาย
<laughs> น้องมิว เป็นไงบ้างจ๊ะ หายร้อนยัง <laughs> คนที่อาย แขนบีย่ามหิมมองไง นี่ ชินภัทร
เก็บแง่บัตรไปเลย
มาละแทงรอบแทงรอบไป
โดนแก้ว
ปุบเล่น
โดนแก้วเทจริง
เหรอ
เจ็บ
เดี๋ยว
จริง นี่
นั่น อย่าโดดแทงครับแน่
ปกติโดดมันมีแก้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ชินภัทร ชินภัทรชินภัทร เด็กชาย เด็กชาย อาซา
ฮะ ไอ้ลอยพูดนั่น ไปเก็บชาบูก่อน โอ้โห
ซาแบ่งปีมิว เฮหลีลีว่า
ก่อน
ไอ้มาเขอ เป็นไงบ้างครับหนูมิว ชินภัทรก็ ฝ่ามือก็ ไอชิน จำถึงง่าครับ บ้านเราก็มีสาวๆมาเล่นน้ำเยอะอยู่นะ แต่ไม่ค่อยรู้จัก เอไอชินในไทยญาติได้ปะ
ต้น
ห้องมีปีมีหนาก่อยห้องต้นกับเหลือ
เออมีต้นน่ะ
งานลีเนาะ
คุณก็หู
ก็แล้ว ก็แล้ว แต่กว่าก็กว่าแล้ว ตรงนี้น้ำลึกนะครับ น้องกำลังว่ายไปตรงน้ำลึก เล่นระวังนะ น้ำมันลึกนะ มีสาวน้อยมาเล่นด้วยนะครับ ถ้าได้ฟัง ดูน่าจะเป็นกะเหรี่ยงแดงกัน ได้ฟังดู มาละมาละ นี่ ชินภัทร ดึงบีมิวดึงบีมิว เอามิวกองอ่ะ
ไม่
มันลึกไป เข้ากันเล่นกัน
อืม
มาขึ้นมา
ก็ดีกันนะ มีอาจารย์เลยอะ
ไปไปไป
มาเถอะมาตัวสาวนั่งตรงเล่น
มาได้สาวไง ลึกแน่หลี อ่ะชินภัทรโชว์โดดน้ำมั้ เอาละ อ๋อ อุ๊ย
ตีนเคย
เด็กชายชินภัทรโชว์การโดดน้ำโชว์ โอ้สาวสวยเยอะเลย หลังเรื่องมาเหรอ โชว์
นี่มาเอากูมาตาละ เรามีตัว นี่ตอนนี้ตอนเออไป
เฮ้ยไม่คิดขึ้นเลยแล้ว
นี่ฮะ สามมรกต ดีว่ากันเนี่ยฮะ มรกตกันเลยวะ
เมื่อก่อนลึกเลยนะ ตั้งเหนือเป็นอ่างกับข้าว แอ่ง คนลึกเลยตั้งเหนือ
มรกตได้สีหาง
เขียว
นี่จงเขียว
เขียว
เขียวอยู่
เขียวอย่างไร
เขียวชี้มาก เฮ้ยเขียว
กล้ามเดี๋ยวนะไอ้เนี่ย กำลังเต้ยสาวถ่ายสาวเฮ้ยเขินเฮ้ยเขิน เขินสาวแต่สิวออกแล้วแต่ชินจะเป็นสาวแล้ว โอ้ย เมื่อกี้มีสาวมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ สาว มานั่งกินส้มตำ ไอ้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โดดน้ำโชว์ชิน
เงี้ย
ไป ในคืนกันไหน มันเนี้ยคืนกันไหนอ่ะ
แต่มันกันเงี้ย
ไป โดด นี่คือการโดดน้ำโชว์ของ เด็กชายชินภัทร ไป พร้อม แว่นกำน้ำไหลมีประโยชน์อย่างเลยนะ
เจี๊ยบ
เออ แว่นตา น้องมิวโดดน้ำชัว ไม่โดด
อ๋อครับ
ยัง
มา
เอ้ย
มากำปลากองกูปูหลำน้ำ
ขัดขวางการถ่ายซาว มา ขัดขวางการถ่ายซาวของบีแล้ว
กำปลากองกูปูหลำน้ำ
ไม่เอา กำลังสอนสาวๆว่ายน้ำ อยากไปสอนด้วยซะเหลือเกิน แต่เสียดายเราไม่รู้จักเอา
พัดฟิว
ยังอ่ะเอาเนี่ย ระเบิดปลาติ๊กติ๊ก
ปลาหลำน้ำ
ลำมีหาเบิ้งมีหางลีก็ลำอะ แน่ตั้งในมีหางลีเหรอ แต่ตั้งในไหนมีหางลีเลย มีหางลีต้อยเหรอ <laughs> น่าดูกว่าชินภัทรเยอะเลย เราจะไหนน้องมิว ใช่ไหม ตั้งในไหน น่าดูเหลือชินภัทรเยอะนะพี่วะ
จะถ่ายก็ถ่ายใช่ไหมแอบ
<laughs> กำลังฝึกว่ายน้ำ
กงมีไฟกับพริบแป๊บๆเนี่ย
มาอีกกลุ่มใหญ่ ส่วน สาวๆกลุ่มเมื่อกี้กลับแล้วนะครับ สาวๆกลุ่มใหม่ๆ เหมาะ เลยยินเกาหลีอ่ะ นะฮะ
กองหันจะตั้งเพื่อน
เออ น่ารักนะครับ โลนนะครับกลับกันละ สาวๆกลุ่มเมื่อกี้ เสียดายสาวๆน่าจะอยู่เยอะๆเราจะได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ ถ้าจะน้ำลึกอยู่นะ ไปว่ายไป
มา ไว้น้ำมา ไว้น้ำมา
พี่ทอง ได้ลงน้ำก่อนเพื่อนเลย
หมา ถ้าลงหมาก็หมา
นะ กว่า
ไว้พวกหมอกู
จะถ่ายสาว
ไว้ก็ไว้ ที่ทีหลังป้ามา
ที่หลังป้ามา ลงเล่นน้ำอีกรอบดีกว่า ว่ายในจุดเริ่มของเรา โอ้ย โอ้ยจะจม โอ้ย ไป
สมใจแล้วเห็นไหม
ยัง
เออ
แล้วตอนเริ่ม
เผาปลากันก็ได้เลยกัน
ฮะ
เหรอ
นั่นน่ะก้อนนั่นน่ะ ก็ดิเผาปลากันก็ได้
ไป
บอยแย่ เอาให้มีสมตั้งวะ
เอาประกบกันไง
มันก็ละอัน
เรามาถ่ายสาวๆระยะประชิด
นิสัยมันดีว่ะ
ถ่ายใกล้
เปิดฟังออกนะ
ๆเออ เลี้ยวแล้ว
โอ้โหที่ดีว่ะ
นี่ สาวๆว่ายน้ำกัน เอาเมื่อบ่
ไม่
พี่ต้องแก้น่ะ โอ้โห สาวสวย ไม่ธรรมดา
มีแต่ก็เคยอยู่กั้นเดียวกันอยู่กั้น
อย่างเหรอ
มีแต่ก็เคยอยู่กั้นเดียวกันอยู่กั้น
ก็คนโนท้อง
เซอร์หลังมา
รอ
หลังมาหัวหลังมา
ยังอยู่ยำนอก
ปีแล้วแล้วก็ย้ายคืนกว่า
อ๋อเหรอ
ใหญ่เหลือพอเป็นใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
อยู่ตอนนี้บ้านสอง
เหรอ ฮะ สาวๆกำลังสระผมอาบน้ำกันครับ แต่ชินอยากดูสาว แอบมองสาว แต่ชินแอบมองสาวอยู่นะครับ สาวสวย นี่ทางนี้ก็มี
เออหน่อย
ทางนี้ก็มีสองคนสองสาว อย่าง โยนะไอ้เนี่ย โย โยน่ะ
หมาอะไรจะ หมา
ไปเมื่อ กลับกันยังเด็กๆฮะ กลับกันไป
ยัง
เมื่อหรือละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tonmeechannel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เอา bye bye ชิน bye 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 น้องมิวน้องมิว bye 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 bye.